มาเบิ่งจ้า เบิ่ง อุ้ย พุ้นนะ โอ้ย จนละบานแล้ว ลิซ่ามาเห็น ได้แจ่วพอดีจ้า ได้แจ่วได้ป่น มาเอา มาเอา มาเอาเห็ดจ้า อุ้ย ลืมถอดปลอกออก ตื่นเต้นหลาย อุ้ย ลิซ่ามาเห็นหั่น พุ้นนะ จนสิเปื่อยแล้ว โอ้ย ดอกนี้จนเปื่อยแล้ว โอ้ ถ้าเห็นพร้อมกับมื้อก่อนที่ได้ดอกเดียวหั่นเนาะ พอดีเลยเด้นี่ เห็นมึงหั่นนะ โอ้ย นี่พุ้นนะ เปื่อยแล้วจ้าดอกนะ นี่ค่ะ มีอีกสองดอก ยุ่งยาก โอ้ย เปื่อยไปแล้ว เอาดอกมันกะแจ่ว เป็นหยัง นี่